ชิปปี้เปิดตัวลูกสาววัย 5 เดือนสุดน่ารัก พร้อมเผยรักเก่าทำป่วย นางเอกสาวชิปปี้ ศิริน ปรีดียานนท์ได้เผยเรื่องราวความรักที่ผ่านมา จากที่ใครเห็นว่าภายนอกเธอยิ้มแย้มสดใสนั้น ภายในเธอตรงข้ามจนไม่น่าเชื่อ ซึ่งรักเก่าของเธอนั้นทำให้เธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้า จนต้องอยู่ในการดูแลของหมอเป็นปี นอกจากนั้นเราจะเห็นว่าเธอโพสต์ภาพคู่เด็กน้อยอยู่บ่อยครั้ง น้อยคนจะรู้ว่าเด็กน้อยคนนี้เป็นใคร ซึ่งแท้จริงแล้วน้องคนนี้คือน้องซารังลูกสาวบุญธรรมวัย 5 เดือนนั่นเองค่ะ จากภาพจะเห็นความน่ารักน่าเอ็นดูจะมั่มสุดๆ อย่างล่าสุดเธอก็ได้โพสต์ภาพคู่ลูกสาวขณะพาไปเล่นเรียนรู้นอกบ้าน ในแคปชั่น Took my baby to her first at Baby Genius _Central Litchfield class so fun for mommy too จะน่ารักขนาดไหนลองไปชมกันเลยค่ะ